สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาสรุปทฤษฎีของชนชาติไทยมาจากไหนค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นทฤษฎีใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทฤษฎีที่นักโบราณคดีสรุปข้อมูลว่ากำเนิดของชนชาติไทยนั้นก็คือบริเวณภาคอีสาน และจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทยในปัจจุบันค่ะ สำหรับทฤษฎีใหม่นะคะ นักโบราณคดีเสนอข้อสรุปว่ากำเนิดของชนชาติไทยนั้นนะคะ ก็คือบริเวณภาคอีสาน และแถบจังหวัดกาญจนบุรีของไทยในปัจจุบันมิได้อพยพมาจากตอนใต้ของประเทศจีนอย่างที่ทฤษฎีเก่าอ้างไว้ แต่ถ้าหากจะมีการอพยพจริง ก็คงจะเป็นการอพยพจากใต้ขึ้นเหนือ เช่นอพยพขึ้นไปอยู่แถบแคว้น 12 จุดไทย และแคว้นยูนนานค่ะ เพราะได้มีการพบหลักฐานที่นักโบราณคดีขุดค้นหาของโบราณที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี และที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยการใช้ C14 ก็คือคาร์บอน 14 ทดสอบนะคะทำให้ทราบอายุของโครงกระดูกที่พบที่จังหวัดกาญจนบุรี ว่ามีอายุเก่าแก่ถึง 5-6,000 ปีเลยทีเดียว นายแพทย์สมศักดิ์สุวรรณสมบูรณ์นะคะ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ได้ทำการศึกษาความหนาแน่นของกลุ่มเลือด และได้ค้นพบว่ากลุ่มเลือดของคนไทยมีลักษณะคล้ายคลึงกับคนภาคใต้ของชวาค่ะ จึงเสนอความคิดเห็นสนับสนุนทฤษฎีใหม่ว่า ชนชาติไทยอพยพจากใต้ขึ้นเหนือ ก็คืออพยพจากเกาะชวาขึ้นมาอยู่ที่แผ่นดินใหญ่ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรน่านเจ้านั้น ก็มีนักทฤษฎีใหม่ชื่อฟีโดริกโมดนะคะ เขียนไว้ในปัญหากรประวัติศาสตร์ ว่าชนกลุ่มใหญ่ในอาณาจักรน่านเจ้าไม่ใช่ไทยค่ะ แต่ไทยนั้นมีแหล่งกำเนิดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาถูกขอมรุกรานค่ะ จึงอพยพขึ้นไปทางเหนือ แต่แบ่งแยกออกเป็นหลายพวกเข้าไปในเวียดนามที่เกาะไหหลำและที่แคว้นยูนนานค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ นักประวัติศาสตร์จีน2คนก็คือตูยูติน เซนลูฟาน และเฉินลูฟานค่ะ เขียนบทความเรื่องชัยชนะของกุบไลขานเหนือมองตาลีโกค่ะ ก็คือตาลีฟูนั่นเองค่ะ ได้ทำให้คนไทยจำนวนมากอพยพมาทางใต้ หรือศึกษาเอกสารของจีนในราชวงศ์หยวนและเมงค่ะ พบว่าเมื่อกุบไลข่านยกมาตีเมืองน่านเจ้านั้น ได้ตกลงกันอย่างสันติวิธีมิได้มีการโจมตีอย่างรุนแรง จนทำให้ต้องอพยพครั้งใหญ่ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ.
1924 น่านเจ้าจึงสิ้นสุดลงเมื่อราชวงศ์เมงยึดอำนาจจากมองโกลและก็ได้รวมน่านเจ้าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีนค่ะ ทั้งนี้นะคะได้เสนอว่าคนไทยที่น่านเจ้านั้นเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยใน 6 กลุ่มค่ะ ถิ่นกำเนิดของชาติไทยแต่เริ่มแรกจึงอยู่ที่ภาคเหนือของไทยในปัจจุบันนี้มิได้อพยพมาจากจีนตอนใต้ และไทยในน่านเจ้าไม่เคยอพยพลงมาที่ประเทศไทยในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นไทยในน่านเจ้าและไทยในปัจจุบันจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นจึงสรุปแหล่งกำเนิดของชนชาติไทยนั้นได้สองทฤษฎีนั่นก็คือ ทฤษฎีเก่าที่สรุปว่าชนชาติไทยมีภูมิลำเนาเดิมทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน แถบมณฑลกวางตุ้งปัจจุบันค่ะ และอพยพลงมาจนถึงแคว้นสามเทศ หรือสยามเทศค่ะ หรือประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเอง ก็คืออพยพจากเหนือลงใต้ ส่วนทฤษฎีใหม่ก็คือ ชนชาติไทยไม่ได้อพยพถอยร่นมาจากที่ใด แต่ถ้าจะอพยพก็จากใต้ขึ้นเหนือ ทั้งทฤษฎีเก่าและใหม่นั้นยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะคะสำหรับทฤษฎีเก่ามักจะถูกตั้งคำถามว่า จริงหรือที่ชนชาติไทยจะทิ้งถิ่นฐานอันอุดมสมบูรณ์แล้วก็ออกเดินทางผ่านทะเลทรายอันแห้งแล้ง จนลงไปถึงสามเทศนั่นก็คือสยามประเทศนั่นเองค่ะ เพราะหลักการอพยพนั้น มนุษยชาติมักจะย้ายที่อยู่จากแหล่งอัตคัดไปสู่ดินแดนใหม่ที่อุดมสมบูรณ์กว่าเสมอ และมีบางคนที่คัดค้านว่าชนชาติไทยนั้นเป็นพวกที่ไม่ชอบเดินทางไกลๆ แต่ชอบที่อยู่ติดกับที่ และนิยมการเพาะปลูกเป็นอาชีพหลักค่ะสำหรับทฤษฎีใหม่นั้นถูกโจมตีว่าละหลวมจนเกินไป เพราะโครงกระดูกมนุษย์ที่พบอาจไม่ใช่โครงกระดูกของคนไทยก็เป็นไปได้ ส่วนกลุ่มเลือดของคนที่ตรวจนั้นอาจไม่ใช่คนไทยแท้ เพราะมีการผสมกันนานหลายเผ่าพันธุ์ อย่างไรก็ตามนะคะ มีการยอมรับทฤษฎีเก่า เพราะว่ามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรที่แน่ชัดกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวการกำเนิดของชนชาติไทยในอดีต ถ้าท่านไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อนสรุปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ